อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ผมนะมากับทางช่องมาวินชาแนลป้าต่อยคอมเมนเซนน้องน้ำชาแนลและบ่าวแพ็กชาแนลแล้วก็น้องแบงค์นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมคือ ศาลที่ตรงนี้ที่ผมจะมาขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชมคือไม่ได้มานานแล้ว ชื่อว่าปู่แพรยายสานะครับ ก็วันนี้จะไปขอโชคขอลาภก็คือของงวดวันที่ 17 มกราคมนี้ พศ 2568 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ไปขอโชคขอลาภกันนะครับ ซึ่งกล้องผมก็เอ็นไปเอ็นมานะครับเดี๋ยวรบกวนน้องแบงค์จับกล้องให้หน่อยนะครับ เนาะก็วันนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาขอโชคขอลาภกันเนาะกับที่ศาลปู่แพรยายสา เพราะว่า ไม่ได้มาที่นี่หลายต่อหลายงวดกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ลมแห้งมากๆเลย เอาอีหลี สมีละไปดีกว่าคุณข้างหลังคุณ เฮ้ย มาครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้เอารถตู้มานะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับทะเบียน3127นะครับผมเนาะติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมทางช่อง YouTube นะครับผมไป นะครับแล้วก็ติดตามทางเพจด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงนะครับ วันนี้ก็ มากับทางน้องแบงค์มาวินชาแนลนะครับ เอาวินระวังระวังระวังนี่ไหนมันน่ะ ยืนอยู่หม่องมันพอดี หลุมกี่โปมหูจักมั้นี่
โอ้แสดงว่าโตซ้ำเบาแบ่งอยู่เลย
บ้าแบงนี่แหละประมาณนี้แหละ
ผู้ใหญ่ปานนี่
แมนอยู่
ผู้กี่โมงปาน
แมนบ่มา ท่านผู้ชมนี่เอารถตู้มานะครับ วันนี้มากับทาง บ่าวแพ็คนู้นเปิดกล่องอยู่น่ะ คุณนะครับ แล้วก็น้องน้ำก็อยู่นู่น เนี่ย แล้วก็ น้องน้ำเสร็จปุ๊บป้าต่อยอยู่ไหนอะ ฮะ
ไปเสียไป
ป้าต่อยเสียนู่นป้าต่อยอยู่ทางพุ่น โอ้แต่ว่าท่านผู้ชมครับเราไม่ได้มาที่ปู่แพรยายสานานแล้วนะ หลายงวดแล้วนะครับนี่ นะครับ
ว่าอามคือมากกว่านั้นเดี๋ยวนี้เสียงคือนี่
ผู้หญิงห้องแมนได้ยินจริงๆนะครับผมเนาะ
จริงมานะคะสวัสดีค่ะ เพิ่นกะ
สวัสดีครับ
คือว่าล่ะค่ะเพิ่นก็น่าคุ้นๆเพราะเฮาทักเพิ่นก็างไปเรื่อยๆไปจั่งซั้นล่ะ
บ่แมนครับมาสำรวจเบื้องก่อนว่าปูบ่ได้มานี่โด
ไม่ได้มานานมากแต่ว่าตอนที่มาเทื่อแรกนั่นเลขเข้าเด้อามจำได้อยู่ว่าที่มาเทื่อแรกแล้วก็มาตามต่อกับอันลุงอายนั่นแหม
นเติบแล้ว นั่น เขาได้ยินเสียงผู้หญิงช่วงไหนก่อน
ได้ยินเสียงอีกรอบ
ได้ยินเสียงผู้หญิง มันได้ยินเสียงดี
อันนี้ก็เฮิง
ที่ว่าอยู่ศาลเนี่ยที่เขาได้ยินเสียงผู้หญิงห้อง
อ๋อๆๆๆๆแม่นๆแม่น
แล้ว
จำไปแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมแม่น
ตรงนี้เรามากี่ครั้งแล้ว
เรามา ก็บอกแล้วไงบอกตั้งนานแล้วว่ามีทั้งหมด108วิธี
ไม่ได้มานานหรือยัง ไม่ได้มาโดนแล้ว
ก็ตอนเมื่อ ปีที่แล้ว
แล้วค่ะมาตั้งแต่ปีกาย
ปีที่แล้ว
เอาอีกผู้หนึ่ง
จะมาหาไปเรียกว่า
เดี๋ยวเร็วเข้ามา
ครับ
ไอ้
ศาลปู่
นี่นั่นเนาะ ลูกไส้
ผู้ไหน
แล้วมีลูกไส้ ไปในผู้สาวกรุงเทพ
อ๋อ
ไปในเมียกรุงเทพ บ่ทันเป็นเมียดอกเป็นผู้สาวกันซื่อบัดนี้เพิ่นพามาบ้านมาหายา ก็เลยถามว่า อีหลา คบกับลูกชายพ่อนั่นโดนจักที่โดนไปพุ่นน่ะ บัดนี้อันผู้เป็นผู้สาวลูกชายเพิ่นก็ว่า โดน3 ครั้งแล้วค่ะ
สามเทียแล้ว <laughs> คันเว้าเฮ้ยเนาะ นะครับท่านผู้ชมเนาะเอากับมากราบมากไหว้ขอโชคขอลาภกันบ่นัวหัวมวลกันไป นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับ เข้าไปดูตรงนี้พอดีมีพระเลย นะครับ ตรงนั้นน่ะท่านผู้ชมจุดตรงนั้นจะเป็นวัดนะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นศาลปู่ นะครับแต่ก็เคยมาจากศาลปู่แต่ว่าเขาไม่ได้สำรวจ เยอะนะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้ว่าจุดตรงไหนตรงที่ไหนบ้าง นะครับแต่ก็อยากจะสำรวจอยู่เพราะว่าเราไม่เคยมานะครับข้างในนี่มันเหมือนมีทางเข้านะแต่ผมก็ไม่กล้าเข้าไป นะครับ นี่ครับปู่แพรครับ ชื่อว่าศาลปู่แพรยายสานะครับ ก็ไม่ได้มาที่ศาลปู่แพรยายสานี่นานแล้วนะครับ
ว่า
ฮะ พระต่อยพูดอีหยัง
ไอ้
721ป่ะ
แม่น721หรือ221
ถ้าว่า721กับ221เอ้ามันก็ตรงกับทะเบียน127เลย รถตู้ที่เอามา
อืม
เนี่ย
เออตรงกับทะเบียนรถตู้
ถ้าว่า 221กับ 721
อุ๊ย ตรงกันเด้อเพราะว่าหยังติ ดงผู้ดิน ที่พอท้องแลเห็นเหรียญมันมี12 บาท
แม่นค่ะเลขธูป
โอ้ยถูก
ถ้าไม่221ก็721
ใช่ค่ะ
221บอก
221หรือว่า7
เพราะว่ามันตรงทะเบียนกับทะเบียนรถตู้ไง
หรือว่า271
271
อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยนึกว่าเป็นงูเห็นนี่อย่างไล่ๆขดอยู่ข้างบน
โอ๊ยโอ้ยห้าง
อ๋อ เอาดีๆเอาดีๆนะเอาดีนะ
คนนั้นเป็นห้างอย่าง
ที่ยังงูอย่างขด
โอ้ยขนลุกเที่ยงสนะ
ลุงอามดู
บ่อีหลีแต่ว่าแต่คนลุกไว้อีหลี นะครับ ถ้าบ้องสันคอย
แต่ว่าเขาตอนนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงห้อง
คอยลุกไว้อีหลี เออขนลุกอีหลีบางทีมันขนลุกอีหลีอะต่อยบางที ระวังเนี่ยระวังเนี่ยบางทีกันระวังเนี่ย ยางไปใส่ระวังระวังน้ำ
ที่นี่อุ้ย พ่อผ่าเหลืองทีอันนี้ก็ยังคือเก่า
ไม่ยังน้ำระวังเด้อระวังเด้อน้ำเลย ลมแห้งเด้ ลมมันแรงนะระวังนะ
ข้างในพวกใหม่ครับ
กระบอกหูจะแผกอีหลี ระวังกิ่งไม้อย่างเดียวนะ นะครับนี่อันนี้คือปู่แพร
แล้วยายสา
ยายสาเนี่ยจะอยู่ทาง
อยู่จังหวัดอะไรชุมพร
ปู่แพรกับยายสา
ปู่แพรยายสาใช่
เสียงคนเหยียบ
เออแพรเดี๋ยวยินวัน
เนี่ยนะอยู่ฟังอยู่
เมื่อกี้เหมือนคนเหยียบหญ้าไม้นะครับ เออหญ้าไม้ บ่มีหยังเอาไหมเฮาคือเฮาต้องสงบจังหน่อยนึงเด้เพราะว่าแบบยังไงล่ะ ได้ยินเสียงยังเฮาบ่ต้องระแวง แค่ว่าระวัง เออ เนาะ ของกราบไหว้เพิ่นที่ได้ทำความสะอาดหม้องนี้เล็กน้อยเพิ่นเนาะ
ก็ผมเพิ่งมาครั้งแรกนี่
เอ้าเที่ยแรกบ่
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
เอาเที่ยแรก
ครั้งแรกที่มาที่นี่
ไม่เคยมาเทียบ
ไม่เคยมาครับ
เอาเสร็จแล้วก็เปิดประทุนดิ
เปิดประทุนฮะ
เออ
ได้
เออ
แสดงว่าบ้าแพรเปิดบริสุทธิ์
เออ
สาร
นะครับ
เสียงคนยางอยู่ด้านหลัง
ไม่ได้ยินเสียงนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะคอยเบิ่งหม้องนี้กันนะมันมีหยังบ่ คือแผ่นนี่มันคือรู้ตะกี้มันบ่ได้รู้แบบนี้เด้
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไม่มี
อุ้ย โอ้ยตกใจหมด
นี่ถ้าต้องกับเรื่องเบิ้งเบิ้งหลายๆหม่องนะครับ สถานที่ หม่องอันที่เป็นนากาบายหม่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอโชคขอลาภไปตามกัน นะครับ นี่แต่ละหม่องแต่ละบอล อุ้ย ระวังให้เด้อระวังให้เด้อไม่ล้นมาหันท่านผู้ชมคอยกันเบิ้งบ่ทัน ไม่ต้องคิดอะไรมากท่านผู้ชมไม่อยากคิดอะไรมาก ไปเดี๋ยวเราไปกราบไปไหว้ไปดีกว่าพาผมไปโอเคครับตามนั้นครับผมท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะ
ช่องมาวินด้วยนะครับ
ช่องมาวินด้วย
สวัสดีค่ะ
กล้องเพิ่นไปอยู่พุ่นครับผมแปลกกระโมครับ
วันนี้ต้องจับหน้าจับหลังครับ
เอากายเบิ้งเอา
มาแกง
ให้เบิ้งทั้งพี่เบิ้งหน้าทั้งหลังอ่ะถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วแต่แล้วแต่เป็นช่วงจังหวะของเพิ่นเนาะ
จังว่าได้แน่
สามชา
เจ้าบ่นับสองจักเที่ยข้อยก็ท่านับสามอยู่บ่คั่น
นะครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ก็เลยบ่ได้เปิดกล้องจักเที่ย
วันนี้ท่านผู้ชมคือเอาตรงๆนะ เราไม่ได้มาที่ศาลปู่แพรยายสานี่นานแล้วนะครับ
ตั้งแต่ปีกาย
ก็ปีเดียวกับตอนที่แปรงฟัน
เอาอาบน้ำกับมื้อนั้นบ่มื้อเดียวกันบ่อ๋อ
ก็ปีเดียวกันปีเดียวกัน นะไอ้พ่อสิบอกดีบอกจ้างๆเนาะ ไอ้พ่อไปฟังคนบอกเดี๋ยวๆเนาะ
เออต้นฉบับเขามันเลียนแบบบ่ได้ต่อความสามารถเฉพาะตัว
แมน นาจาหางไฟ
อืม เออ
<laughs> น่าจะ
ชื่อ
แพ็ค
สื่อปัจจุบันนาจาหางไฟ
เออ ชื่อเพิ่นนี่ก็แปลกมากส่ำดาราหนังจีน
นาจาหางไฟ
แต่ว่านามสกุลนี่ส่ำหมอลำกลอนซิ่งนี่
เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภกันนะครับ กันงวดนี้นะครับ ผมเนาะ
วันนี้เอาอย่างเนี้ย
มื้อนี้วะมื้อนี้จะเอาหนังกลางแปลง อ้าวกับถามว่าเอาหยังมาแน่เนาะโอ้
หนังกลาง
บอ ก็คือสิขอเหล็กเซียมซี่กับเหล็กถูกเพิ่นสองอย่างพ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวได้ยินเพิ่นว่าจั่งซี้เดะสูเป็นหยังคือบ่พากันเอามานำสิมาขอกูหยังปานนั้นแล้ววะ
เอาอย่าง
เอ้าสิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีพะนะ คือบ่พากันเอามานำพะนะ
เก่ามาอยู่ดี นะปู
เออ
ลูกหลานเก่ามาอยู่นะครับ
อืม
วันนี้ท่านผู้ชมคือเราก็มาตั้งใจมาที่นี่โดยตรงมาหาปูโดยตรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ให้ดูไว้หรือ เป็นแนวทางนะครับ บางท่านก็บอกว่าไปขอหลายที่เลขก็หลายโต คือแต่ละคนเนี่ยแต่ละหม่องแต่ละวอนเนี่ย คนติดตามเนี่ยบางท่านเพิ่นก็อยากดูจุดตรงนี้บ้างหนุ่มอาร์มไม่ได้ไปปู่แพรยายสานานแล้วนะอันนี้มี FC เอ่ยมานะถึงได้มาด้วยแล้วก็ตั้งใจมาด้วยเลยนะและอีกอย่างนึงก็ไปปู่ขุนหาญบ้างไปปู่ตามจุดต่างๆบ้างกลางค่ำกลางคืนกันบ้างนะครับคือแต่ละพื้นที่เนี่ยคือพวกผมเนี่ยทางทีมงานเนี่ยไม่ได้มีการบังคับนะว่า
ครับ
ต้องไปตามทุกศาล
ใช่
เลขทุกโต
แม่น
ถ้าบ้องสันกับหางเว้าเต็มนะครับผมเนาะก็คือเฮาก็เอาเท่าที่เฮามักหรือหมู่เจ้าเนี่ยเอาตรงๆ ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก็พอเผื่อเลขทุกตัวเนี่ยเพิ่นไปฝันถึง
อา
หรือปู่เพิ่นไปบอกเพิ่นโดยตรงหรือมันตรงกับเฮาเพิ่นไปของใช่ไหม
แม่น
ก็คือแบบนี้ของแบบนี้มันก็บ่ได้นะถ้าเจ้าถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วขอที่ฮู้จักบ่หัน
เออ
เจ้าที่โทรบอกข่อยว่าคือปัญหา
เออนั่นแหละ
นั่นแล้ว
ถ้าเจ้าถือเลขตัวนึงเจ้ายังบ่โทรบอก FC
แมนเอาแมนด้วย <laughs> บ่แมน มันบ่แมนบ่แมนครับผม
นะครับท่านผู้ชมก็นานๆทีที่
เดี๋ยว
ทีมงานจะได้มาพร้อมหน้าพร้อมตา
อย่าเพิ่ง กล้องเจ้ายุพุ่น
เอ้า <laughs> ไปลืมข้าว นะครับ
<laughs> แมน
ทั้งสองทางเลยนะครับเพราะว่า
ทั้งสองทาง
ไม่ใช่ว่าจะมารวมตัวกันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเบ้าแพทย์คนกาอยู่
ครับผมถูกต้อง ก็อยู่ที่อุบล
อุบล
เนาะ
น้องน้ำก็จะไปดูแลกิจการตามปั๊มน้ำมันทุกจุด
ปั๊ม อ๋อทุกจุด
เพิ่นมีห้องน้ำส่วนตัว
เอาตรงนะ มันไม่ทุกจุด
เนาะ
ทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่
ของทั่วประเทศไทยทั่วโลกที่มีห้องน้ำ
ต้องมีห้องน้ำ
กิจการเพิ่นใหญ่โตมโหฬาร
ยิ่งใหญ่ตัวอันนี้กว่าจะปีกตัวมาที่นี่ได้เนี่ยยากมากนะครับ
เออ ครับ
เนาะค่ะ
ต้
บ่ได้รับได้นอนดอก
องจ้างนะ
เออ
ต้องจ้างมานะครับเนี่ย
ใช่
ค่าตัวหลายปานใดฮะ
เก่า
ได้99
ไม่วองสีเป็นเหล็กออกเรื่องเก่าๆ
เออ
เนาะปัญหา
ได้ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น
เดี๋ยวถอยถามนะเถอะ
โอกาสดีนะครับ
ไฟแช็กฟูจะไปใส่คือบอกเออ
มันอยู่ในกระเป๋าตัวคุณมันอยู่ในตะกร้าตัวคุณบ่ได้
ไฟแช็กฟูฟูไหมเอ้าจะจุดก่อนแต่มันฮอนอยู่
จุดใจเทียนแหม่
เทียนอยู่ในนี่ไหม
เออ
ไปเศร้าหาหยัง
เอาสีสแพ็กไอเดี๋ยวเบิ่งว่ามันทอกันปะ
หรือว่า
ทออยู่เออก็คือโอเคเลย
โอ้
เทียน
เอา ไปแล้วท่านผู้ชม
เอานี่
เบิ่งเอาเบิ่งเอารถ
เฮาอยู่ทางเหนือร่มกันนั่นก็ธรรมดาเนาะเออมันก็จุดยากแน่ ขอบคุณหลายนะที่จุดให้เด้อ โอเค
เอาแบบ
ฮะ
มันล่ม
มันจุดแล้ว
จุด
เดี๋ยว <laughs> จุดแล้วแล้ว
เอามามานี่
ข่อยก็ว่าอยู่สิเดียวของข่อยไปเฮ็ดหยัง
จุดได้อยู่นี่
ได้บ่สุคนไป
ได้บ่สุคนแล้ว
แต่ว่าเอาจริงนะมี FC หลายท่านเพิ่น เขาเจ้าเพิ่นให้หมู่ผมนี่มาหม่องนี้เด้ท่านผู้ชมเพราะว่า บ่แม่นว่าหลายแหละคือเป็นร้อยเป็นพันเลยแหละเพิ่นมีแต่คนเม่นมาไม่ได้ไปปู่แพรยายสานะเพราะว่าล่าสุดได้ยินว่าที่ไปมาขอเนี่ยคือเข้า3ตัวตรงใช่ไหม เข้า3ตัวของงวดนั้นน่ะที่เรามาขออ่ะแต่ว่าไม่ได้มาตามไงไม่ได้มาตาม
จะปีกายนะครับท่านผู้ชมเข้า3ตัว
แต่ว่ากับแต่เด้ถ้าเขามาย่ำใดนี่เลขของมาย่ำนั้นอยู่สถานที่หม่องนี้
เพราะว่า
ย่ามเพิ่นคันเพิ่นสิให้เพิ่นก็มีหยังโดนจิตโดนใจให้มา
แมน อันนี้คือเรื่องจริง มากราบมาไหว้มาขอก่อนมาบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชมมันที่ได้เป็นตูเป็นตาเนาะเดี๋ยวกะว่าหมู่ผมบ่นี่ถึงที่นะ
อาจารย์อะไร
อ่ะ ป่วยหลังที่หลังลันเลยเดี๋ยวนี้
พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับผมอ่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ พร้อมด้วยปู่แพร่ย่ายสาและสัมภเวสีทุก ท่านทุกองค์ดวงวิญญาณ ที่อยู่บริเวณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศาลปู่แพร่ย่ายสาแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุ่มบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นบ่าวแพ็กชาแนลน้องน้ำชาแนลและน้องแบงค์ก็ได้เดินทาง มาหอดมาถึงมาสวัสดีปีใหม่มาสักการะกราบไหว้โดยการนำธูปเทียนดอกไม้และของเซ่นไหว้ มาถวายกับปู่ แพร่ย่ายสา มื้อนี้ลูกหลาน มาขออาสาเป็นสะพานบุญหาแนวทางหาโชคหาลาภ ขอเลขเด็ด3โตตรงๆของงวดวันที่17 มกราคม พ.ศ. 2568 ก็ขอได้โปรดเมตตาให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภไปฝากไปตอน FC ทั้งบ้านที่กำลังตกระกำลำบากเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจเกี่ยวกับปัญหาหนี้สิน เกี่ยวกับปัญหาการเงินให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากความจนหนี้สินลุ่งลัง ให้เบิด ไปด้วยการ ให้โชคให้ลาภกับลูกหลานไปฝากไปตอน FC 3โตตรงๆของงวดวันที่17เด้อปู่เอ้ยสา
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ลมมาเลยหลังจากของลมมาเลย
มันจะถอยปาก
ใช่ว่า
อันนี้
เอาไว้นำกันหมด
อันนั้นไหม เลขถูก
ถูกจุดไป
อยู่นะ อยู่เรื่อง ทูบลมด้วยแบบ
เดี๋ยวจุดธูปเสี่ยงทายด้วย
เราไป ไม่ใช่ต่อย มาอยู่
แต่ว่าหมองนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับท่านผู้ชมร่มรื่นดีแล้วก็ แบบ
ตื้นต้องเพื่อจะถาม
ร่มมาตลอดเย็นๆแล้วก็แล้วศาลปู่แพเนี่ยก็อยู่ข้างทางนะข้างทางตรงนี้ นะครับ อยู่ติดถนนไงหัวไงท่านผู้ชมติดถนนใหญ่ นะครับ
งาใหม่แก ร้องงาใหม่
นี่คือปัญหา ระวังแต่หญ้าไหมอ่ะ มัน
งาใหม่
อธิบายคำว่าง่าไหมนะครับ
หญ้าก็คือเป็นหญ้าของเรานี่แหละ
ว่าถึงเรื่องอธิบาย มี FC บอกว่าเสียงธนูคืออย่างน้องน้ำเสียงธนูคืออะไร
บอก
เป็นธนูสนุวาว
เสียงสนู
สนุ
สนู
สนูวาว
แปลว่า
ว่าวนะคะสนู
มันก็มีหลายแบบ ราศีธนู เอาถือว่าอันนี้บอกถือว่าดิ
แมนเข้าไปถ่ายคลิปเนี่ยมันขึ้น
อ๋อ
เสียงสนูวาว
ที่เขาพากันบอก
อ๋อที่ได้ยินเสียงตื้อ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 อ๋อ
เดี๋ยวน้องน้ำถามนะครับ FC มี FC ถามน้องน้ำมาว่าสนูคืออีหยัง สนูไม่ใช่ธนูนะครับธนูก็คือการยิงลูกศรยิงตุ๊บอย่างนี้นะครับเราก็คือหน้าแดนน้องบาม
ไม่ใช่
หาเดียนเอาเยอะ
หน้าแดนคืออะไร
เวลายิงเนี่ย ให้อธิบายการยิงอย่างนี้ ไม่ใช่ว่ามันอันนั้นหนังสติ๊ก อันนี้
ธนู
ธนูต้องเป็นอย่างนี้นี่มืออย่างนี้ นี่อย่างนี้ แล้วก็เล็ง
คล้ายๆถ้าธนูก็คือคล้ายๆพระรามแผงสอนประมาณนั้นเนาะ นะครับท่านผู้ชมแต่สนูวาวท่านผู้ชมเคยเห็นเขาเล่นว่าวอยู่ที่สนามหลวงไหมครับ ว่าวตรงนั้นเขาจะไม่มีสนูแต่ทางอีสานนี่
เขาจะมีสนู
เขาสิเอาไปใส่ตรงที่หัวว่าวนะครับ สนูนี่จะมีสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือเป็นสนูหวายเขาจะใช้หวายป่านะครับเอามาผ่าแล้วก็มาขูดให้บางๆแล้วก็ไปผูกใส่เชือก โครงสร้างจะเป็นไม้ไผ่นะครับที่มันจะเป็นคล้ายๆโครงธนู แต่สายตรงนี้เนี่ยผมเดี๋ยวกล้องผมอยู่ทั้งพีนะครับ แต่สาย สนูที่ดังนี่หนึ่ง มีเป็นหวายสอง มีเป็นพลาสติกที่ใช้ผูกลังนะครับ มีสองแบบ แล้วก็ตรงหัวทั้งสองข้างเขาจะใช้ขี้สูตรหรือ
ขี้
หรือขี้ซี่
ขี้ซี่
นะครับท่านผู้ชม ใส่ตรงหัว
เดี๋ยวภาษาไทยเขาไม่ได้เรียกว่าขี้สูตร เขาเรียกว่า เวลาเขาเข้าไปเผาอย่างก่อขี้ยางอ่ะน้ำยาง น้ำยางไอ้พวกแมงมีแมงอย่างแมงที่มันเป็นขี้ไหม
แมงไม้
อันนี้ก็ซับสนครับเอ้าโอเคจบข่าวสำนั่นละ
ไปเรื่อย
พอแล้วเลิกอธิบายแล้วล่ะพอแล้วแหละพอจะเข้าใจนะ
อีสานเขาสิรู้ที่ว่า
เอา อาจารย์
มันมาแกง
มา เซียมซีมาเลย
เอามาฟังเสียงดังก่อนบอก
ดูดูดู
พญานาค
ต้องให้พ่อนาฏมาอธิบายเลย
สโนนี้ไอ้พระนาฏเขาเป็นคนทำแล้วก็รู้จักนะครับว่าการทำ
ไอ้อีกนึงเขาเป็นแอก โบราณแอกพัฒนาถ้าเขาไปแข่งเรียนเราเรียนยังไง เสิร์ชแอก ถ้าแอกโบราณก็ใส่เปิ้นไว้คือเปิ้นนั่นแหละ ถ้าแอกพัฒนา
ก็ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ยลูกหลานที่ฟังเสียงสนุกนะปูหนักเห็นป่ะ
มัน
ก็ไหลตามน้ำไม่ทีไหลป่ะ เอาวอดีๆเป็นการเป็นงาน ปูเอ้ยสาธุสาธุเด้อปูเด้อสามตัวตรงๆนะปูเด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสิบ ครั้งแรก
หมายเลข3ครับหมายแรก
หมายเลข3ครับผม3นะครับ
หมายเลข3นะครับ
หมายแรกนะคะ
หมายเลข3ครับท่านผู้ชม
ครั้งที่2นะปูเด้อ
เอาที่ไหน ไม่ลงมา
เอา
เป็นตัวเลข
ครั้งที่2ครับ
หมายเลข8ครับ
หมายเลข8ครับ
หมายเลข8นะครับ
โอ้ตรงเลยด้วยนี่ ตรงเลยด้วยนี่ สาธุ
80 เป็น6ก็ได้86หรือ80ไม้ที่3หล่นมาแล้วครับหมายเลข5ครับ
หมายเลข5ครับ
385
อู้สวยดิ
385
385เอ้ามันเลขประจำตัวปูคุณหารดิ
385
385
เลขประจำตัว538
เข้าไปปูเตาเหมือนได้ยังไงอ่ะ
8 835หรือ538ตัวเดียวกัน
ถ้าเลขตรงกันไปมี
มีส่วนดิ
ปัง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้อามาอธิบายเลขปูคุณหาร
เมื่อกี้
538
ใบไม้หล่นลงมาเป็นตัวเลขท่านผู้ชม เป็นตัวเลขครับนี่
เดี๋ยวจะให้เบิ้ง
เห็นมั้ย
80
80 86ได้นะเห็นปะ
เนอะ ไก่กับขันออกเอาออกโลดว่าซั่น
อ๋อออกก็ออกโลด
ไม่ใช่ว่า 8086 ออกก็ออกโลดพะนะ
อ้าวบ่แน่ครับงวดนี้ได้อท่านผู้ชมเด้อให้ฟังไว้วิจารณญาณในการรับชมเป็นหยังก่อน
อึ้งเลขธูป12 ตรงกับเลขธูปที่เขามาเห็นตอนเขามาใหม่
อ้าวโอเค
นะครับ
เดี๋ยวตามนั้นท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนเลขธูปนะ งวดนี้นะครับ ประจำตัวของปู่แพรยายสานะครับ ซึ่งเราไม่ได้มาที่นี่นานแล้วเด้ตั้งแต่เอาล่าสุดที่เรามาก็คือปีที่แล้ว แต่มันเข้าสามตัวตรงแต่เราไม่ได้มาตาม
แต่มันเป็นหนาฝนแหละเนาะ
แต่เราไม่ได้มาตามไง
พูดปีที่แล้วเหมือนเนิ่นนานเสียเหลือเกินเนาะ
ไม่ก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันนี่เองนะพูดถึง แต่ว่าพูดถึงมันก็ข้ามเดือนมาข้ามเป็นเดือนมาประมาณ2-3เดือนได้เนาะ2-3เดือนได้นะครับ
ไม่น่าจะว่าอาบน้ำตั้งปีที่แล้วพร้อมกับแปรงฟัน
คันว่าวอ่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ทูบด้วยกันนะครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเคนะครับ
ไปนะครับท่านผู้ชมไปดูกันเลยเลขธูปแต่ว่าเลขธูปยังไม่ลืมหมดนะเออเออ
เฮ้ย
ตกใจหมดอีก
ตัวเดียวกัน
เคปะบอ
เลขธูปอ่ะ
อุ้ย127
แมนบอ
เฮ้ยที่หนี
127มันก็ตัวเดียวกันนะอามัน
แต่ว่ายังใหม่ว่าท่านเบิด
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด
เฮ้ยมาไม่ล้น
เอาปังแท้
โอ้โหขนลุกท่านผู้ชมขนลุกครับ จริง ๆ นะขนลุกทุก
122
อ้าวทะเบียนรถตู้
ทะเบียนรถตู้นะครับท่านผู้ชม
รถตู้คันนั้นเลย 3127ท่านผู้ชมนู่นอยู่ไกลๆเลย
3127ทะเบียนรถตู้ของนุ่มอาม แต่ว่าเขามาตอน
นี่
คือมาเห็น
3127 เหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมตรงกับเลขทะเบียนรถตู้เลยครับผมนะครับ ตรงกันเลยเออตรงกันเลยครับ
127นะครับ
ตรงกันที่ดีเนาะ
ที่สาม
เดี๋ยวใครเบิ้งกันนะ
แพรยายสา
โบสะเทือนครับผมช่วงนี้ เอา127ดีๆตัวนี้ไหมธูปแตกลางธูปแตกลาง
โอ้ธูปขยับมีธูปแตก
ชมธูปแตกล่าง
หมายถึงอหย่างแตกต่าง
มันมีรอยร้าวอยู่มันมีอิทธิ
เอ้าอันนี้ปิวฝ่าว่าซองเด้อฝ่ามาซองเด้อ
ไม่
เอา
ฝ่ามาซองเด้อว่าหันปิวไปแล้ว
ไม่ธูปมันแตกอิทธิ
ข้างล่าง
รอยร้าว
รอยร้าว
ข้างล่างมีรอยร้าว
ขนลุก
นะคะ127
มาวินหลับหมกบอสันวันนี้
ของว่าวันที่
ซึ่งตรงกันกับเลขถูกที่ว่าที่
แต่ว่าหางสองนี่มันจะลางๆเนาะ
แล้วก็มาดู
เป็นศูนย์
ใบไม้นะครับท่านผู้ชม
มันจะดูคล้ายๆเป็นศูนย์ไปแล้วอ่ะ
เป็น9หรือเปล่า
เออก็เหมือนบอกแพ็คพูดแหละก็วิจารณญาณในการรับชมเอารับดูเอาก็แล้วกันท่านผู้ชมนะครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ
127ถ้าไปอ่ะนะถูกแล้ว127แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปแปลงเอาตรงไหนเนาะ
เอากล่องมาซูมยังเห็นสามตัวเนี่ยครับเฮ้ยน้ำ
แต่ว่าตรงกัน
มันวะ
ตรงกัน
ไม่
กับทะเบียนรถ
โอ้
586หรือ58
เอ้าที่แรกมาวินคือเห็นสองตัว
เออบัดนี้เอากล่องมาซูมนี่
ถ้าแบบนี้ออก
เห็นสามตัวเนี่ยครับ
คิดว่าไง ลักษณะ
เอาท่านผู้ชมคะนี่
เอามากับตรงกันกับเลขเซียมซี่ตอนนั้น
ไป
สามตัวตรง
แมนแมนท่านผู้ชมครับเลขธูปท่านผู้ชมตรงกับทะเบียนรถตู้ผมเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอาจริงๆ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งใหม่ๆ เพิ่นเห็นสองตัวเด้
ตัวมันเอากล้องมาซูมมึงเห็นสามตัว
เออ
เลย
เพราะมันล่างๆกันบ่
เออ แม่นๆ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเลย เบิ่งเลย ป๊าด โทษ ขนคิงลุกเลย
ใบไม้ที่หล่นใส่น่ะ
ที่หล่นลงมา
ใบไม้ เอา
เขย่าเซียมซี
หล่นลงพร้อมกันกับเซียมซีไม้สุดท้ายพอดี
ถูกต้อง
นะคะท่านผู้ชม
เซียมซีไม้ที่สาม หนุ่มอาร์มเขย่าออกมา พอดีกับจังหวะที่ใบไม้หล่นลงมาเลยนะครับ
ถ้าเบิ่งจังซี่บ่เห็น ขอกล้องซูมเบิ่ง
ซูมเบิ่งเห็นเป็นสามตัวไหมเนี่ยต่อย
เออ นี่
นี่
แปลกมากเลย
แต่ว่า
เห็นอยู่ปะ
เลขธูปนะคะท่านผู้ชม ตรงกันแฮง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ว่าที่แรกมาวินว่าเห็น
5 มี 8 มี 6
เออ เซียมซีกับใบไม้
มี 5 มี 8 มี 6
ตรงกันปะ
ท่านผู้ชม
ตรงกัน
โอ้
เลขใบไม้หล่น หล่นพร้อมกับไม้เซียมซีหล่นลงพอดี
ท่านผู้ชม
ปังแท้ค่ะท่าน
อ๋อ นี่เด้ 586
ก็ไปตรงกับเลขธูปที่
จริงๆท่านผู้ชม
ที่ศาลปู่
ท่านผู้ชมอวยเอานะ อวยโทรศัพท์เอานะ
ซูมดูค่อยเห็น
เออ ที่แรกก็บ่เห็น
บ่เห็น
586
ถ้าซูมเบิ่งจังเห็น
ทีนี้ทีมงานมาจุดขอได้
นี่ท่านผู้ชม
127
โอเค
อ๋อ 586 นะครับ
ตรงกัน
อุ้ย ชัดแบบชัดอะ
บ่ที่แรกมันบ่เห็นเลยเนาะ
ชัดมากนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเลขโผล่มาเฉยเลย นี่ไหม โอ้ 586 อีหลี ชัดๆเด้อท่านผู้ชม
เต็มเต็ม
ขอให้โชคดีครับ ปังๆครับท่านผู้ชม เนาะ ไป เฮาแพ็ค ก็จะเอาใบไม้หม่องนี้ไปไว้หม่องนี้ปูนตัว นี่ ไว้หม่องนี้นะท่านผู้ชม มันหล่นมาใส่ เออ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ถือโอเคอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กับศาลปู่แพยายสานะครับ ผมกะขอตัวกลับดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอลาปู่ดีกว่านะครับ นู่นแบงก์ก็อยู่ทางนู้นนะครับท่านผู้ชมนะ ไป โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ กับทางป้าต่อยคนมีเซนส์ มาวินชาแนล น้องน้ำชาแนล บ่าวแพ็คชาแนล และทองแหล่คนเดิมนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดี ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นศาลยายสานะ ศาลยายสา แต่ทางนั้นน่ะ น่าจะเป็นทางเข้าวัด อันนี้ผมเคยเดินเข้าไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะ เพราะว่ามันไม่มีสถานที่ตรงที่ถ่ายนะครับ เพราะว่าเราก็มาถามจุดต่างๆ ว่าเป็นศาลปู่นะครับ แต่รู้แต่ว่ามันเหมือน ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีอะไรเข้าไปอีกข้างในนะ มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าเราไม่รบกวนสถานที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เราก็จะไปขอ คือศาลปู่แพยายสา ขอให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอให้โชคดี ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามหนุ่มอาร์มคนเดิมและทางทีมงานนะครับ ขอให้โชคดีกันทุกๆคน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคน ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกๆคนเด้อนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ สวัสดีครับ